เท่า เบิ่งดูนี่ นางงามจักรวาล เม็กซิโก บ่ได้งามซ้ำเด้เดี๋ยวนี้ บ่สู้คนไทยซ้ำ
เขาก็งามปานนั่นล่ะก็สั่นเขาจะได้เป็นนางงามจักรวาลติ
กรรมการว่ากรรมการตาถั่วคักนี่
เออข่อยก็ว่าคนไทยก็งามอยู่เด้เนาะ แต่ว่าก็ติดแค่1 ใน 10
ตกรอบเสยเนาะ
แต่เขาก็เก่งอยู่เขาก็งามอยู่
กรรมการซุ่มนี่ ตาบ่ถึงคิดว่า
พี่อ้าย
เอ้าไปไหนโอน
ข่อยมีเรื่องสิปรึกษา
เอ้าปรึกษาหยังเดี๋ยวนี้ มีหยัง
ในฐานะเจ้าเป็นผู้ชายคือกันเด้อ
เออ
เจ้าต้องรู้ใจผู้ชายเด้ ข่อยกลุ้มใจหลายหลายเรื่องผู้บ่าวแหมอ้าย
ผู้เบา หนักใจบ่
แม่น
มันมีผู้ใดแน่ล่ะที่ว่าตัวหนักใจนี่
กับไอ้สม
เออ
กับไอ้เหลิม
อันสองคนน่ะนะไอ้เบิ่งแล้วโอน อันบักเหลิมกับบักสมเป็นบ่
จ้า
อันว่าบักหนึ่งกับหน้าตาปัญญาสวนน้ำห้อน อันว่าบักสมนั่นกะโอ้ยหน้าฮักเป็นเวมพ่อปั่นปะบูส้นเขื่อน แล้วที่สำคัญบักเหลิมน่ะบ่มีเวียกมีการมีงานหยังขับรถเลาะบ้านแว่นไปแว่นมา
โอ้ย เจ้าก็เว้าบาปเขาเนาะ เราขับวินมอเตอร์ไซค์ตัวน่ะ
แม่นซั่นบ่
จ้า
อันสองคนนี้ได้อโอน เฮาว่าน่ะเตะทิ่มเลย ตาบ่ดีบ่ คันตาบ่ดี ซื้อมากิน BI Star นะบำรุงสายตานะ หรือว่าจะเป็นเลือฟ้าบำรุงสตรี สวยจากภายในสู่ภายนอก หรืออยากกินกายหอมโตสดชื่นสบู่สมุนไพรชิงลิงนะ ซื้อมาใส่ น้ำบุญมาพันดวง 0856471234 เขาส่งฮอดบ้าน
โอ้แม่นบ่พี่อ้าย
เออเสื้อเฮ้านี่ เลือกคู่ข้องเด้อโอน
จ้า
มันต้องหาแนวสิ่งใหม่ๆให้เจ้าของ ต้อง เลือกคนใหม่เปรียบเทียบง่ายๆเด้อเอาให้ไอ้ถามแน่
เออ
ระหว่างรถใหม่เนี่ย กับรถมือสองเนี่ยตัวสิเลือกเอาหยัง
เอา ก็มือใหม่พุ่นละเนาะ
นั่นเด็กยังอยากได้มือใหม่ถ้าคือจังโทรศัพท์เนี่ยเอา โทรศัพท์เก่าห่างๆ กับโทรศัพท์ใหม่เนี่ย ตัวอันไหนดี
โอ้ยก็เครื่องใหม่พุ่นแล้ว
นั่นเด้ตัวยังมองหาสิ่งใหม่ๆคู่ข้องนี่คือกันเนื้อคู่นี่ก็คือกันผู้เบานี่ก็คือกัน หน้าตาโคตรซิกเล่คือซุ่มนั่นเนี่ยเตะทิมรอด ให้มันได้คือจังอ้ายนี่ โอน
อุ้ยก็คักเลยล่ะเนาะอ้ายเนาะ
เออโตปรึกษาถึกแล้วปรึกษาคนน่ะถึกแล้วปรึกษาเฮานี่
ข้าสันเนาะสองคนนั้นเตะที่มันเข้าป่าโลด
สมควรแล้วสมควร
เลือกคนใหม่เลยบัดนี้
ถูกต้อง มันต้องคนใหม่ความเป็นสิริมงคลใส่เจ้าของนะไม่หาสิ่งใหม่ๆเข้าหาเจ้าของ อีบ้าที่ไปเบิ่งหยังอันเก่าๆอันของเก่าๆเตะถิ่มรถเป็นหยัง
แก้วแก้ว
เออ ฉันให้ข่อยถามเจ้าดู
ว่า
ระหว่างเมียเก่ากับเมียใหม่เจ้าสิเลือกไผ
อ้วย กะเลือกเมียเก่านี่ล่ะเมียคนสวย
เจ้าหัน ปานนั้นบอกคอย เลือกสิ่งใหม่ๆมักใหม่ๆเป็นได้บัดนี้คือเลือกเมียเก่า
ก็ลองเลือกเมียใหม่เบิ่งดู สิได้ไปทัวร์นรกก่อนวัยอันควร
ว้า
ไปก่อน
มาถามฉันดิ หนีปากูอีกละวน